Three two one ไป โอ้โหจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับสับสองสับสองไปครับสับห้าโอ้ยสับสองแล้วสับห้าเลยว่ะแซงแซงจังหวะนี้แซงรถสองแรงวัวแซงครับผมโอ้โหจังหวะนี้โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า กันอีกแล้วนะครับพบกับเทรเวอร์คนเดิมเฮ้ผมขอยืมเครื่องบินหน่อยดิ เรียบร้อย ขอยืมเครื่องบินหน่อยนะพี่นะนะหลับไปก่อนหลับไปก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาช่างอั๋นกันนะครับผม นี่เราไม่ได้ไปแบบธรรมดานะเราขับเครื่องบินไปเลยนะ อ่าอยากได้รถเจ๋งๆกับช่างอั๋นอีกแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราบินไปหาช่างอั๋นกันเลยดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าเทเวอร์จะขับเครื่องบินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่เทเวอร์หรอกผมนี่แหละ <laughs> จะลงจอดดีได้ไหมเนี่ย โอเคค่อยๆเบาค่อยๆเบา อ่าค่อยๆเบานะครับค่อยๆเบาครับ อ่าโอเคจอด อ่าแบบนี้แหละ จอดแบบเนียนๆนะวันนี้มาแบบลูกคนรวย <laughs> ขับเครื่องบินมาเลยไม่ใช่แหละปล้นเข้ามาเมื่อกี้นะ <laughs> เอ้าสวัสดีครับช่างอั๋นแม่ขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเลยแล้ววันนี้ใช่แล้วช่างอั๋นผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยสามสิบห้าล้านกูไม่เชื่อหรอกเชื่อสักหน่อยก็ได้ช่างอั๋นนี่ผมซื้อมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยมีปัญญาซื้อเฮลิคอปเตอร์ทำไมไม่จ่ายตังค์กูบ้างวะเวลาเอารถไปนะฮะแล้ววันนี้อยากได้รถอะไรอีกหลายเทเวอร์ผมอยากได้ อ่ารถที่แบบว่าไม่ใช้น้ำมันน่ะช่างอั๋น พอจะมีไหมแล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วยเออเราแบบว่าอยาก อยากได้รถแบบรักโลกรักโลกอ่ะเออแบบไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยช่างอั๋นพอจะหาได้ปะได้สิเทเวอร์เดี๋ยวฉันไปเอามาให้รออยู่นี่แหละ ของดีมักอยู่หลังร้านนะรถบ้าอะไรไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้า <laughs> งั้นเอานี่ไปเลยนะรถพลังสองแรงวัวอ่าเทเวอร์มันน่าจะถูกใจนะแบบนี้ อ่าเป็นไงครับทุกคนและนี่คือรถพลังสองแรงวัวนะครับขับเคลื่อนโดยวัวสองตัวเนี่ย <laughs> เออขับเคลื่อนโดยวัวสองตัวเท่านั้นนะครับผมเทเวอร์น่าจะถูกใจอยู่นะอ่าเอาไปเอาไป อ่า อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ เอาละเทเวอร์เป็นไงถูกใจแกหรือเปล่า ไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ใช้น้ำมันนะ <laughs> โอ้โหช่างอั๋นแบบนี้แหละที่ผมต้องการถูกใจมากเลยนะโอ้ใครเคยดูคลิปเก่าผมบ้างไหมคลิปเก่าผมผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับรถพลังหนึ่งแรงวัวนะลองไปพิมพ์หาใน YouTube ได้เลยนะครับผมคล้ายๆกันนะแต่วันนี้นะครับเรามากันในเออเรามากันในแนวแบบรถสองแรงวัวนะครับมันก็จะแรงๆกว่าหนึ่งแรงวัวหน่อยนะครับผมแล้วใครมันนอนอยู่ข้างบนด้วยมั้ยเนี่ยไม่มีลิงด้วย เฮ้ยรถเรามันเป็นรถเก็บขยะหรือไงวะ ดูดิทุกคน โอ้และนี่คือรถพลังสองแรงวัวนะครับขับเคลื่อนในวัวสองตัวนะฮะโหวิ่งใหญ่เลยวิ่งอ่ะบึดจำบึดอ่ะบึดจำบึดบึดจำบึดอ้าวบึดจำบึดโอ้โหวิ่งกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ล้อเกวียนนี่หมุนด้วยนะโหเฟี้ยวฟ้าวนั่งได้สองคนนะด้านบนนะครับผม นะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ขยะนะครับ นี่มันรถเก็บขยะหรือไงวะเนี่ย <laughs> ไหนขอลองไปวิ่งหน่อยสิดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับสำหรับรถสองแรงวัวนะ อ่าถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ไปครับรถสองแรงวัวครับพุ่งหน่อยพุ่งหน่อยเออโอ้โหรู้สึกว่าจะช้าไปหน่อยว่ะ เอาเอาหญ้าพิเศษให้วัวกินหน่อยไม่ได้เหรอนะนะเอาเอาหญ้าพิเศษให้วัวกินก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแรงม้านิดนึงนะครับผม <laughs> ปรับแรงม้านิดนึงเอ็กตงเอ็กต้ามีใส่ด้วยเหรอ ไหนเอ็กต้าไม่มีอะไรขึ้นเลยนะใส่เทอร์โบนะครับผมแล้วก็ปรับ แรงม้าห้า torque ห้านะครับผมแล้วก็ปลดล็อกความเร็วไว้นะครับให้ไม่มีขีดจำกัดนะครับผมมาคราวนี้แล้วแรงกว่าเดิมครับผมไปจังหวะนี้ ต่อ โอ้ไปครับรถพลังสองแรงวัวครับผม <laughs> สุดยอดไปเลย นี่ รถพลังสองแรงวัวมาแล้วครับผม จังหวะนี้โอ้โหวัวสองตัววิ่งสองร้อยกว่าครับ <laughs> สองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปโอ้โหโคตรแรง ไปครับซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยโอ้ยลิงที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่มันจะตกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเข้าโค้งดีๆเข้าโค้งดีไม่รู้ว่าคันนี้มันจะเข้าโค้งดีหรือเปล่าโอ้โหเลี้ยวไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยโอ้ย เลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะทุกคน โอ้ขับขับยากมากเลยครับรถสองแรงวัว ไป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 โอ้โหอย่างซิ่งอย่างซิ่ง โอ้แบบนี้ถ้าติดไนตรัสให้วัวหน่อยนะรับรองว่ามันแน่นอนนะครับผม นะดมแก๊สไนตรัสเข้าไปนะครับวัวจะได้แบบว่า <laughs> คึกนะ คึกแล้วก็มีพลังนะในการขับเคลื่อนโอ้ยชนไปเลยเต็มๆโอ้ ไหนลองติดไนตรัสให้วัวดิที่ทุกวันไปโอ้โห โอ้สุดยอดครับทุกคนรถพลังสองแรงวัวเราวิ่งไปสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่าวัวสองตัวที่จะโอ้โหพารถเราวิ่งได้เร็วขนาดนี้นะครับผม โอ้โหดูดิทุกคนนะโคตรแรง <laughs> โคตรแรงครับผม แรงจัดประหลัดบอกฮะ สุดยอดความแรงไหนยิงให้ตัดไปดิ ไปโอ้ สามร้อยกว่าครับ สามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอ้โหลมไม่แยกกระปิวเนาะโอ้โหวิ่งสามร้อย สุดยอดความแรงจริงครับผม โอ้และนี่คือรถพลังสองแรงวัวครับโอ้สุดยอดเลยนะ ไปไปเร่งเข้าไปอีกในตัดเข้าไปอีกครับ อ๋อสามร้อยห้าสิบไปแล้วทุกคนนะ สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ยแรงจัดนะครับผม โอเคเบรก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  โอ้รู้สึกว่าเบรกจะไม่ค่อยอยู่นะครับผม เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่มีเบมโบนะไม่มีเอนเลดนะครับผมเป็นล้อเกวียนธรรมดา <laughs> เออเราเปลี่ยนล้อได้ไหมใส่ล้อ จี อี ได้ไหม <laughs> เออ ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะทุกคนอ่ะไปซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อยป๋อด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 อใส่เกียร์ห้าวิ่งไปครับร้อยแปดสิบนะครับผม รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะต้องใช้ในตัดช่วยนะครับถึงจะแรงนะ นี่ในตัดพุ่งไปครับ ในตัดพุ่งไปโอ้โหเราวิ่งแบบไม่ให้วัวพักเลยเนี่ย เดี๋ยววัวจะตายก่อนหรือเปล่า เราไม่เราไม่ให้วัวพักเลยสงสัยต้องให้วัวพักสักหน่อยแล้วล่ะนะครับผม เอาล่ะทุกคนไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วผมว่าไป drag meet ดีกว่าครับ เออไปวิ่งดูซิว่า รถพลังสองแรงวัวจะสู้รถน้ำมันได้หรือเปล่านะครับผมโอ้ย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 เลี้ยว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  มันไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่ว่ะทุกคนคันเนี้ย มันค่อนข้างเลี้ยวยากนะครับแล้วก็เบรกก็ไม่ค่อยอยู่นะ อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับอ้าวมันต้องเลี้ยวไปทางไหน ผมหลงทางแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้มาแป๊บเดียวลืมเลย ลืมว่ามันต้องไปทางไหน อ่านี่ drag meet อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคเบรก เบรกนี่โอ้โหเบรกเบรกไม่อยู่ <laughs> เบรกเกือบไม่อยู่เลยนะโอ้โหเบรกเรานี่ ใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ไม่ได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวรอคิวครับรอคิว รอดูซิว่าจะได้แข่งกับใครนะครับรถพลังสองแรงวัวของเราไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหาหญ้าหาฟางมาให้วัวกินก่อนดิอ่าฟางนี่มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเอาอะไรให้วัวกินเดียเดี๋ยวผมหาก่อนนะนี่นี่นี่เอาฟางให้วัวกินก่อนนะนี่เอาวัววัว กินก่อนกินก่อน กินซะอร่อยอร่อยนะจะได้มีแรงวิ่งนะครับผม <laughs> วิ่งไม่หยุดเลยเดียวนะฮะ โอ้แล้วดูเป็นวัวแบบวัวนมด้วยนะดูนมตั้งเต้านะครับนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อ้าวตอนนี้ Infamous Challenge เราแล้วครับทุกคน เราจะได้แข่งครั้งแรกครับกับ Infamous นะครับผม มาดิพร้อมลุยพร้อมลุย ได้หมดอ่ะตอนเนี้ยบอกเลย มาครับผม รอบแรกรู้สึกว่าต้องต้องเบียดกันซะละมั้ง โอ้ต้องเบียดกันแล้วล่ะลูกพี่ ลูกพี่เราต้องแบ่งกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่งั้นเราจะแข่งกันไม่ได้นะลูกพี่นะ อ่ามาจับแบบนี้ อ่าจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้เจ๊แกยกยกปืนขึ้นก่อนถึงจะออกตัวได้นะครับ อ่ามารอบแรกเจอกับ Infamous นะครับผมพร้อม three two one ไป รถพลังสองแรงวัวครับหมอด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 อ ตามเขาไม่ทันว่ะทุกคน นี่แรงสุดแล้ว <laughs> แรงสุดแล้วเนี่ย โอ้ถ้าไม่มีเนตัสคือแย่เลยนะ โอ้วิ่งสิบหก วินะผม
Oh, please, go jump off a cliff.
โอ้ยวิ่งสิบหกวินะ โอ้ยรถพลังแรงวัวมันต้องแรงกว่านี้หน่อยว่ะนะนะผมขอปรับหน่อยละผมว่าสักห้าไม่ได้แล้วเอาสักสิบแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสู้เขาไม่ไหวนะครับ เออดู คราวนี้แรงกว่าเดิมนะครับผม อ่า เพิ่มมาอย่างละสิบนะครับ torque สิบแรงม้าสิบครับผม วิ่งแรงกว่าเดิมวิ่งแรงกว่าเดิม อ่านี่ แรงจัดแรงจัดว้าย โอ้ย โอ้ย แรงเกิน แรงเกินน่ะ แรงเกินอ้าว อ้าวรถหาย รถ รถผมหาย หายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวก่อนตัวคนมันจะหายไปได้ไงวะ เดี๋ยวก่อนนะเอ่อมันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคแน่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมนี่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  invisibility แล้วรถผมหายไปไหนล่ะ สงสัยผมต้อง spawn รถใหม่แล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่าเราจะกด กด no clip ไม่ได้นะครับผมไม่งั้นแล้วรถรถมันจะหายไปหมดเลยหายไปพร้อมคนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพลิกรถหรือว่าจะขยับรถยังไงเนี่ยให้ใช้ ให้ใช้เป็น Menyoo Spoon แทนแล้วกันนะครับอย่าใช้ no clip นะเพราะว่าพอใช้ no clip ปุ๊บรถมันหายหมดเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถ Menyoo นะครับมันจะประมาณนี้แหละนะครับผมอ่าเหมือนเดิมครับใส่เทอร์โบนะแล้วก็ปรับอย่างละสิบนะครับผม คราวนี้รับรองว่าผมไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับปลดล็อกความเร็วด้วยเลยนะฮะ อ่าฟิวฟ้าจะจัดนะครับรอคิวรอคิวนะรถกำลังมารถกำลังมามาถึงเราก็เจอกับแดกฮาบาเนโลนะครับผมรถอะไรวะแดกฮาบาเนโล มาครับผม มาเจอกับเราหน่อยมาเจอกับเราหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ อ้าวแล้วอะไรเนี่ยคันเนี้ย ไอ้คันนี้ดูเหมือนจะแรงว่ะทุกคนดูเครื่องมันดิ เอาเรื่องจัดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแข่งรอบแรกก็ต้องมาไว้แบบนี้ก่อนนะครับผม อ้าว อ้าวแล้วคันนั้นมาไงวะเนี่ยแล้วไปชนเจ๊ทำไมอ่ะ <laughs> ไปชนเจ๊เฉยเลยอ่ะพร้อมแล้วทุกคนพร้อม three two one ไป โอ้โหจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับสับสองสับสองไปครับสับห้าโอ้ยสับสองแล้วสับห้าเลยว่ะแซงแซงจังหวะนี้แซงรถสองแรงวัวแซงครับผมโอ้โหจังหวะนี้ เข้าเส้นชัยสิบสี่วินาทีครับผม โอ้โห แรง จัดแรงจัด
That fucking showed you!
แรงจัดอ่า ได้สิบสี่วินะครับผมรถสองแรงวัวแบบไม่ติดเดตัสนะครับ ถ้าเจอรถแรงๆคงต้องคงต้องยิงในตัดช่วยแล้วล่ะนะครับผม ไม่งั้นเราออกตัวสู้เขาไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าเราจะ ออกตัวไม่ค่อยดีนะล้อมันฟรีๆทิ้งยังไงไม่รู้นะครับผม นี่แต่ก็แรงพอใช้ได้อยู่นะ พอเอาเรื่องอยู่ พอเอาเรื่องอยู่มาแต่ไปรอคิวแข่งก่อน โอเคเบรกก่อนปี้ผมต้องเบรกแต่ไกลเลย รู้สึกว่าเบรกเราแต่งไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะต้องเบรกไกลๆหน่อยนะทุกคน อ่าผมท้าคันไหนได้อะ ท้าคันนี้ดีไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยโอ้โหผมว่าผมว่ามันต้องแรงแน่เลย เนี่ยผมผมขอไปท้าคันนี้ก่อน วิ่งไปวิ่ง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 อ่าผมท้าเซนติเนลก่อนนะครับผม ดูซิว่าเขาจะแข่งกับเราหรือเปล่านะครับ นะดูซิเขากล้าแข่งกับเราไหมเอ้ยเขาบอกเขาเขาต้องการแข่งกับเราเหมือนกันเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง นะเซนติเนลเดี๋ยวเจอพลังสองแรงวัว <laughs> อ้าวเจ๊ เจ๊พร้อมไหมเจ๊นะผมมาแล้วเบอร์ยางก่อนเบอร์ยางก่อน นี่พลังสองแรงวัว burn burn ยางได้ด้วยนะครับ <laughs> เอาเรื่องจะจัด มาครับผม ไหนเจอคันไหนอ่าเจอคันสีแดงที่เราท้าเมื่อกี้เลยนะครับผม ดูซิว่าใครจะชนะครับผมว่าคันนี้มันต้องแรงแน่เลยว่ะ มาแล้วทุกคนโห <laughs> เครื่องมันแบบอลังการงานสร้างมากเลยครับผม มาพร้อมแล้วเจ๊ รับรองว่ารถพลังสองแรงวัวเราไม่แพ้แน่นอนครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะยิงในตัดนะครับผมมาที่ทูวัน ไป จังหวะนี้ในตัดครับโอ้ โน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  ไปกันเลยเย้ เก้าวิครับผม เก้าจุดเก้า วินาทีฮะ โอ้สุดยอด
Wasn't that fucking jolly?
ยิงในตัดปุ๊บได้เก้าวิเลยนะถ้าวิ่งธรรมดานี่สิบสี่วินะครับผม โอ้ยแน่นอนครับในตัดช่วยชีวิตเราไว้นะ เออวัวบอกไม่วิ่งแบบไม่มีวันเหนื่อยนะเพราะว่า เราให้กินสมุนไพรนะครับในตำนานนะ <laughs> ทำให้วัวเราวิ่งแบบว่า <laughs> ไม่มีหยุดนะครับผมวิ่งแบบไม่มีเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเบรกโอ้โห เบรกไม่ค่อยดีครับทุกคนนะต้องต้องไปทำเบรกหน่อย <laughs> โอเคฮะรอคิวครับผม รอคิวแล้วก็ลบเครื่องบินออก คันนี้คุรุมะใช่ไหมอ่าจำได้คุรุมะนะครับผมแข่งกับอะไรเนี่ยฮาบาเนโร่นะครับผมไปครับคุรุมะนำครับจังหวะนี้ ผมว่าคุรุมะน่าจะชนะนะครับดูนำโด่งเลยนะครับผม อ่ารอคิวรอคิวทำไมรถวันนี้มันน้อยจังเลยวะปกติรถมันเยอะกว่านี้นี่ หรือว่า มันเป็นเพราะ ผมไปปรับอะไรมันหรือเปล่าวะ รถมันเลยน้อยมากเลยทุกคนปกติรถมันมาเยอะกว่านี้นะนี่กำลังมากันเปล่าเนี่ยเนี่ยกำลังขับมากันเว้ย กำลังมากันกำลังมากันนี่ดูคันนี้นี่ คันนี้มันต้องแรงแน่เลยดูเครื่องยนต์มันก่อน <laughs> ท้าคันนี้ได้เลยเปล่าเนี่ยคันเนี้ย โอ้ผมว่ามันต้องแรงแน่เลยอ่ะ อ่ะรอคิวครับรอคิว แต่ถ้าผมลงรถผมจะเสียคิวไหมเนี่ย ขับไปใกล้ๆดิขับไปใกล้ ขับไปใกล้ท้าได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เขากำลังจัดคิวอยู่นะครับอ้าวผมเจอ faction ว่ะแหมพอลงรถปุ๊บเจอ faction เลยนะ อยากท้าคันนี้นะครับผมท้าไปละนะรอเขาแบบว่าตอบกลับมาก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะทุกคน เจอกับ faction นะครับผม มาดูซิว่าสองแรงวัวเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ แต่ผมผมบอกเลยว่าสู้ไหวแน่นอนนะครับผม burn ยาง burn ยางอ่ะ <laughs> burn ยางก่อน burn ยางก่อนแล้วไอ้นี่มัน spawn มาตอนไหนวะเนี่ย เออมายังไงของมัน มาครับ มารถพลังสองแรงวัวนะครับผม นี่จะออกตัวยกล้อได้นี่ยกไปแล้ว <laughs> มาเจ๊ผมพร้อมแล้ว วัวผมก็พร้อมโคตรๆเลยที่ two one ไป สับหนึ่งครับสับสองครับแล้วก็สับห้าครับผมโอ้โหใส่เกียร์ไงวะเนี่ย แป๊บเดียวใส่เกียร์ห้าเลยครับทุกคนนะแล้วดูครับนำ faction โด่งเลยแบบไม่ยิงไอ้ตัดนะครับผมได้สิบสี่วิครับ โอ้โหได้ดูรถเราไม่ยอมเบรก <laughs> รถมันไม่ยอมเบรกเลยอะ เอาถึงคิวแล้วโอ้โห ผมเพิ่งแข่งเสร็จเมื่อกี้ถึงคิวแล้วเหรอ เจอกับไอ้คันนั้นที่เราท้าเลยครับผม มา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 เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่านะครับไอ้คันนั้นมันต้องแรงแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะยิงในตัดนะครับ เพื่อเป็นการ ชนะแบบสวยงามนะเราต้องยิงในตัดนะครับถ้าเราไม่ยิงในตัดที่ผมว่าไม่น่าทันไป นะเพราะว่าดูเครื่องมันซะก่อนเครื่องมันโหดมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลบเครื่องบินออกก่อนไม่รู้ว่ามัน spawn มา ตลอดเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบินของใครนะครับผมแต่ไม่น่าจะใช่ของเทเวอร์หรอกมั้ง แต่มันแต่มัน spawn มาตลอดเลยนะต้องลบคอยลบทิ้งนะครับผมมาพร้อมเจ๊ โอ้โหเจอรถแรงว่ะทุกคน <laughs> มาครับ พร้อม ที่ two one ไป โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไงในตัดโหนแซงครับผมแซงครับผมจังหวะนี้ วิ่งได้สิบวิครับผมโอ้ยลมก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> นี่ขนาดดึงนี่ขนาดมีร่มแล้วเนี่ย โอ้ถ้าไม่มีร่มจะขนาดไหนเนี่ยโอ้โห อ้าวแล้วแดกมีดผมเป็นไรเนี่ย แดกมีดหายครับผมเนื่องจากออกไปไกลเกิน <laughs> <laughs> แดกมีหายเฉยเลย โอ้โห แล้วดูล่มคาตูดไว้แบบเนี้ย <laughs> แดกมีมันหายพอดีนะครับผม ล่มมันก็เลยคาไว้แบบนี้นะครับผม โอ้เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะอ่ะเดี๋ยวดูซิเราแต่งเครื่องแบบอย่างละสิบแล้วเนี่ย มันจะวิ่งถึงสี่ร้อยหรือเปล่านะครับผม ผมมั่นใจว่าน่าจะได้สามร้อยกว่าๆนะ ประมาณสามร้อยห้าสิบอะถึงอยู่นะครับ แต่สี่ร้อยเนี่ยหรือเปล่าต้องต้องมาดูกันนะครับผม อ่ามาดูที่ว่าถึงสี่ร้อยไหมไป let's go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  ไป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  ตอนนี้ก็ยิงไอ้ตัดไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ได้สามร้อยห้าสิบแล้วอุ้ยสี่ร้อยไม่ใช่ปัญหาแล้วครับจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้ สี่ร้อยยี่สิบครับ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบโอ้โห แรงโคตร <laughs> สี่ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนรถพลังสองแรงวัวฮะ วัวสองตัววิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม ไปพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย ทางตรงๆแบบนี้ยิงไอ้ตัดไปครับ มาไปครับไปครับสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงเอาเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรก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 โอ้โหเบรกไม่อยู่ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกไม่อยู่ <laughs> มันแรงเกินไปมันแรงเกินไปมาต่อไปก็มาดูรถพลังสองแรงวัวแบบไอรอนแมนกันบ้างนะครับผมมาดูซิว่าถ้าเป็นรถไอรอนแมนแล้วเนี่ยนะเอ่อเจ้าวัวสองตัวนั้นจะพารถเราวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด รีบไปไหนอะช่างอั๋นนะช่างอั๋นรีบเหรอโอ้โหมาครับผมเดี๋ยวเตรียมกดซ่อมรถไปก่อนนะฮะไป three two one go ไปครับจังหวะนี้ โอ้โหเกียร์หนึ่งเกียร์เดียวครับวิ่งไปแล้วครับผมตรงนี้สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิ่งต่อไปได้เรื่อยๆครับตรงนี้สามร้อยแล้วทุกคน รู้สึกว่ารถจะส่ายนิดนึงนะครับต้องจาก torque เยอะนะครับผม โอ้โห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 ต้องเบานิดนึงเบานิดนึง ไปแล้วก็ค่อยๆไปกันต่อนะครับผม เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวครับวิ่งได้ขนาดนี้ครับแปดร้อยไปแล้ว รถส่ายมากเลยครับทุกคน รถส่ายมากเลยฮะโอ้โหโอ้โหไม่ได้นะทุกคนนะคุมไม่อยู่ครับผม ผมคุมรถไม่อยู่ฮะมัน มันแรงเกินมันแรงเกิน ท้ายมันออกครับผม โอ้ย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 โอ้โหมันจะชนขอบทางก่อนนะครับไม่ใช่อะไรนะ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย รู้สึกว่าจะได้ประมาณพันสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพันสองร้อยนะ โอเค ได้ประมาณพันสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะแรงอยู่ พอคุมได้พอคุมได้ โอเคไปต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเป็น ใช้นะครับ Boost on Horn นะครับ มาดูซิว่า Boost on Horn เป็นยังไงครับผม ผ่านเจ็ดไปแล้วทุกคน สองพัน นะรถพลังสองแรงวัวครับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเก้าร้อย สามพัน นะครับทุกคน สามพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย สี่พัน นะ สี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห บินโคตรไกลครับผม <laughs> ออกนอกโลกกันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ โอ้โหมาทั้งไกลมาทั้งสูงนะหลุดออกนอกแมปเลยนะครับผม โอ้โหลอยไปเลยฮะลอยไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ตอนนี้คือผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันไปไหนนะ <laughs> แต่คือห่างไกลเมืองลอสซานโตสโคตรๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดนะทุกคน สุดยอดแห่งความแรงนะอ้าวแล้วมันจะลงถึงพื้นได้ยังวะเนี่ย <laughs> มันมาไกลมากอะทุกคน ไกลจนผมว่ามันน่าจะออกนอกแมปแล้วเนี่ยอ้าวให้ทุกคนถึงน้ำแล้ว ตตูมเรียบร้อยโอ้โห จมไปค่อนข้างลึกนะครับรถน่าจะพังเรียบร้อยนะ อุ้ยผมจะเจอปีศาจใต้ทะเลเปล่าวะเนี่ย กลัวว่ะน่าจะมีปีศาจใต้ทะเลนะครับผม อ่าแต่ว่าวัวเรายังไม่หยุดวิ่งฮะ <laughs> วัวเรายังวิ่งต่อได้นะครับผมโอ้อัศจรรย์มากเลยนะโอ้ สุดยอดรถพลังหนึ่งเลยเอ้ยสองแรงวัวนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนและนี่คือรถพลังสองแรงวัวนะครับใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมเป็นรถเบนยูเสกโดยเบนยูนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย